มาเล่นด้วยดิ เออไม่ได้ กูดิ้งกระดานแล้ว เอานะ โว้ย
ไอ้โลไม่ผ่านนะมึงอ่ะ
เจ็บ ไม่พูดกันสักคำเลยเหรอวะ กูพยายามนะพวกมึงพูดเลยสักคำนะเว้ยสักคำเดียวนะเว้ย ดังไหน
ตอนที่มึงเอากระเป๋าโยน นั่นแหละกูได้ยิน
มึงได้ยินได้วะ
กูได้ยินอ่ะโหกูดี
กู ลงแรงเว้ยเดี๋ยวกูได้ยินมึงหายใจอะคอยดิ
โหกูดี
กูได้ยินกระตกกันใกล้หายของมึงอะ
ต้องแบบแป๊บนึง
กูยังไม่ได้ตบเลยเนี่ย
เล่นอะไรไหนถามนี้เล่นอะไร
ไม่ได้เล่นเงี้ยมึงมีเสียงก็ตบอย่างเงี้ย
เฮ้ยดูก่อนดูก่อน มึงมีเสียง เอามาดูก่อนเสียงอ่ะยังไม่เล่น มันมีเสียงมันมีไม่สาร
ไอ้ก๊อต ไอ้ก๊อตไอ้ก๊อตไหนวะ
ไม่สาร เนี่ยพวกมึงกันอย่างเงี้ยไม่เล่นละโดน
มากูเล่นด้วยไอ้สัตว์เริ่มเลย
เอามาดูดิ เป็นตากล้อง เออมาดูก่อน เป็นตา อ่ะพวกมึงก็เล่นไปดิดูแล ซันเลยเกมมึงถ่ายกูนะกูจะปิดตากล้องมึงอ่ะ อันนี้ปิด ซาไม่ซาซา กูไม่ได้เล่น กูไม่ได้เล่นอะไรของมึงฟังอะไรกัน อ่ะก็กูบอกกูไม่ได้เล่น
มึงทำให้มีเสียงอ่ะ
ก็กูเล่นไหมล่ะก็กูไม่ได้เล่นอ่ะไอ้สัตว์ เล่นเหี้ย ไม่เอาลงอ่ะ เขาเรียกว่าพุ่งเขาเรียกว่ารถพุ่ง
เอาขาออกดิเอาขาออกมึงจะเอาออกไหม